นี่คือเสียมขุดเหง้าไผ่นะครับ ออกแบบพิเศษฮะ ส่วนนี้นะครับ กันกระแทกแล้วก็กันการบิดเบี้ยวด้วยนะครับ ทั้งสองด้านแล้วก็ใส่ด้ามจับ เวลาเราตีเราตีตรงลงตรงนี้นะครับ ใช้ค้อนปอนตีลง เพื่อให้คมนี้ตัดกับแขนงไผ่นะทำให้ขาดเร็วขึ้นนะนี่คือการเพิ่มประสิทธิภาพของ เสียมขุดเหง้าไผ่นะ นี่คือเสียมขุดเหง้าไผ่ที่ออกแบบพิเศษนะครับ มีที่รองตีสำหรับ เพิ่มแรงกด ให้คมตัดกับรากไผ่ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เป็นการทุ่นแรงนะครับ เราก็เชื่อมโลหะ รองฐาน นี้ด้วยนะครับ เพื่อ กันยุบนะครับ แล้วก็เพิ่มแรงกดนะ เชื่อมโลหะไว้ทั้งสองด้านนะครับ มีด้ามจับอย่างดีนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นเหล็กแหนบอย่างดีนะครับ สามารถใช้ค้อนปอนตี ตีแรงๆโดยไม่ยุบไม่บิดเบี้ยวนะครับ เป็นการขุดเหง้าไผ่ที่ สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสาธิตว่าเวลาขุดจริงนะเป็นยังไงบ้างนะครับ ขุดง่ายไหม อ่ะ มาเบิ่งเงาไผ่ที่เฮาสิขุดนะครับ พี่น้อง เงานี่เป็นจะขุดยากเติบนะครับ ถ้าใส่เทียมธรรมดานี่บอกเลยครับขุดยากใส่แห้งหลายนะแต่มื้อนี้นะครับ ผมที่ใส่เสียมเหล็กแหนบแบบเพชรพิเศษนะสำหรับขุดเงาให้โดยเฉพาะนะครับ เงานี่สิขุดแบบใดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน เบื้องต้นก็สิใส่เสียมขุดลงไปนะครับ ขุดไป เงามันเลยนะ อ่า ทีนี้สิใส่ค้อนตัวนี้ครับ ทุบนะ ใส่ค้อนปอนทุบเลยนะครับ เพื่อตัด ใส่แห้งตัด นะครับ เป็นการตัดนะครับ ถ้าใส่ควันกับสิขุดยาก ต้องใส่สูตรนี้ <laughs> สูตรพริกแพงครับพี่น้อง ไม่พูดได้เพชรดอกแบบนี้ อ่า ขั้นที่ซื้อเรื่อยกับแพงนะครับ แบบไฟฟ้าแบบไส้แบตหรือไฟฟ้านี่ถามมาเอาเรื่อยง่ายง่าย แต่ก็ลงทุนนะครับ แบบลงทุนต่ำ สิ่งที่ได้ครับหนึ่งได้กำลังกายเพื่อได้ออกกำลังกายด้วย ได้ใส่แห้งนะครับอ่า เนี่ย ใส่สูตรนี้เลยครับ ขาดแน่นอนครับแบบนี้ อ่า ด้านนี้เฮ็ดแล้วไปเฮ็ดด้านนี้ครับบัดนี้ด้านตรงข้าม ต้องเฮ็ดสองด้าน เอาให้เห็นชัดๆเลยบาดนี้ ค้อนตีนี่เลยครับ กดลงไป เอาหากมันก็สิมาจากกอนะครับ แทงมานี้นะเพราะฉะนั้นตัด ตัดห้อยตอมาเลยครับ เรียบร้อยครับ อ่างัดเลยครับบัด เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่แหละ จาก เงาใหญ่ๆครับขุดยากๆก็ขุดง่ายขึ้น <laughs> เบิ่งครับมันบ่แม่นเงาน้อยๆเพราะฉะนั้นขุดเงานี่ครับต้องใส่สูตรนี้ ถ้าขุดธรรมดาเนี่ยหมดมือ เบิ่งครับผลงาน นะ เงาใหญ่นะครับ มันยากบอกนี่แหละครับ นะเพราะว่ามัน มันเป็นหากที่ใหญ่แล้วก็แข็งแรงนะครับ อ่าก็จะมีตาเด้อ จะมีตาอยู่นะครับ เราสามารถไปช่ำได้เลยครับนี่ ตาสามสี่ตานะ ไปช่ำได้เลยครับ นี่คือเงาพันธุ์ของหวานยักษ์หอมใบเตยครับ อยากรู้ว่าเป็นเงาสมบูรณ์ขนาดใดนะครับเบิ้งนะครับนี่คือตามันครับ หนึ่งตาสองตาสามตาสี่ตาห้าตาห้าตานะครับเด้อ ด้านนี้ห้าตานะครับ เบื้องหน้านี่บาน อันนี้มัน หกตาเจ็ดตา แปดตาเก้าตา มีเก้าตาโดยประมาณนะครับ อ่าเป็นเงาที่สมบูรณ์นะครับ เวลาแตกนอแทงนอกับนอก็ออกจากตานี่แหละครับ นะถือว่าเป็นเงาที่สมบูรณ์เป็นเงาเกรด เอ นะครับ หวานยักษ์หอมใบเตยเงาเกรด เอ ตัวซอยที่สำคัญนะครับก็คือเสียมขุดเหงาไผ่ตัวนี้ครับ แล้วก็ค้อนนี่ขาดไม่ได้ครับ นี่แหละครับเพราะฉะนั้นท่านที่มีสวนไผ่หรือต้องการเสียมที่ไปขุดที่มีประสิทธิภาพนะครับต้องเฮ็ดทรงนี้เด้อ ถ้าสนใจก็ทักแชทมาเลยครับ อ่าหรือโทรมาก็ได้ อ่า ทุนแรงได้หลายครับซอยได้หลาย อ่าใส่ขุดแทนเสียมก็ได้เด้อครับเด้อเสียมเหล็กแหนบนี่ อ่าขุดดินก็ได้นะครับ อ่าสุขุดเงานี้ออกนะครับ เงานี้บ่ใหญ่ปานใด นะสิสับออกง่ายอยู่ นะเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับเงาเนี่ย แค่สับห้อยต่อระวังเงาเนี่ยครับ ตีลงนี่ขาดเลยครับอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับเด้อ การขุดเงาหวานยักษ์หอมใบเตยมันขุดยากครับถ้าขุดธรรมดามันต้องใส่สูตรนี่ เนี่ยขาดเลยครับเนี่ย ขาดเปิ๊บงับเลยครับ เห็นปะ นี่ห้อยห้อยตัดนะครับ ขาด เป็นเงาที่สมบูรณ์ครับสามารถเอาไปช้ำได้เลย นี่ตานะ เรียบร้อยครับ